โรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สอง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลโพนเพ็ก อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น มีเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ สาม บ้านบูรณะ หมู่ที่ สี่ บ้านแจ้ง หมู่ที่ ห้า บ้านหนองไฮ และหมู่ที่ สิบสอง บ้านหนองไฮ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน โดยมีนายสุรศักดิ์ตาปราบ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยา ปรัชญาโรงเรียน มาตรฐานความรู้ คู่คุณธรรม นำเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักสะอาด ยิ้มง่าย ไหว้งาม เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยา ได้มีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์ระดับ สอง ดาว โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยา ได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน โดยเน้นความสะอาดบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่น่าเรียน มีมาตรการรักษาความปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบ และมีความต่อเนื่อง โดยกำหนดโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมในแผนปฏิบัติการประจำปี เมื่อดำเนินโครงการหรือกิจกรรมเสร็จสิ้น มีการประเมินและสรุปรายงานการดำเนินโครงการ เพื่อนำผลมาวิเคราะห์พัฒนารูปแบบการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการแต่งตั้งคณะทำงาน มีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนอย่างชัดเจน โดยสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างครูกับนักเรียน เพื่อให้ทราบแนวทางการปฏิบัติคุณธรรมอัตลักษณ์ร่วมกัน ซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยา คือ มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา มีความพอเพียง โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนในรูปแบบของชุมชนแห่งการเรียนรู้ บูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายระหว่างชุมชนกับโรงเรียนในการร่วมกิจกรรมของชุมชน และสนับสนุนให้ความร่วมมือในการพัฒนาท้องถิ่น โดย บ้าน วัด โรงเรียน คณะกรรมการชุมชนสัมพันธ์เข้าร่วมกิจกรรมทั้งงานบุญ งานประเพณีท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ การสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กับวัดในเขตบริการทั้งสี่หมู่บ้าน ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ ด้านคุณธรรมเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้กำหนดโครงสร้างการบริหารงาน ที่สอดคล้องกับโครงการคุณธรรมสพฐ และขับเคลื่อนบริหารโครงการอย่างเป็นระบบ มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานโครงการอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารมีกระบวนการบริหารงานอย่างเป็นระบบ ตามโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม มีกระบวนการที่เน้นการมีส่วนร่วมโดยวิเคราะห์ปัญหาของผู้เรียน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะทางปัญญา ควบคู่กับการพัฒนาด้านทักษะทางสังคม ในกระบวนการบริหารที่เป็นระบบ มีการนิเทศติดตาม และยกย่องครูและนักเรียนแกนนำโรงเรียนคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการดำเนินงาน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจด้านความโปร่งใสในการบริหารจัดการ โดยมีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานสู่สาธารณชน ผู้บริหารปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน และมีผลการปฏิบัติงานที่ได้รับการยกย่องหรือเผยแพร่ต่อชุมชนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สาม ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมและสร้างคนดีสู่สังคม โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ เน้นการมีส่วนร่วมและสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน นอกจากการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์แล้วนั้น ยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม คือ โรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยา มีการจัดกิจกรรมครูพระสอนศีลธรรม และกิจกรรมมัคนายกน้อย ฝึกสวดมนต์ นั่งสมาธิ ตอนเที่ยงและทุกวันศุกร์ในคาบสุดท้าย เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และปลูกจิตสำนึกจิตอาสาให้กับนักเรียน นำไปใช้ในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาสังคมส่วนรวมให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา เป็นผู้มีความประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ รักสะอาด ยิ้มง่าย ไหว้งาม และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทำให้คณะครูโรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยา ได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ มีการบูรณาการกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน ร่วมกับการทำโครงงานคุณธรรมของแต่ละห้องเรียน ที่นักเรียนได้ร่วมกันคิดและลงมือปฏิบัติจริงในการแก้ปัญหาร่วมกัน เพื่อให้เกิดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สามารถนำความรู้ที่ได้ไปบูรณาการพัฒนาต่อยอดใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการจัดกิจกรรมครูพระสอนศีลธรรม และกิจกรรมมัคนายกน้อย ฝึกสวดมนต์ นั่งสมาธิ ตอนเที่ยงและทุกวันศุกร์ในคาบสุดท้าย เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และปลูกฝังจิตสำนึกจิตอาสาให้กับนักเรียน ในการดำเนินงานทุกกิจกรรม จากการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง ส่งผลให้ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน อยู่ในระดับดีมาก ซึ่งจะเห็นได้จากผลของการพัฒนา จนส่งผลให้โรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยา ผ่านการรับรองมาตรฐาน จากการประกันคุณภาพภายนอกรอบสี่ นักเรียนโรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยา มีการพัฒนาตนเอง ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือการทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา เดินแถวเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเป็นระเบียบ พูดจาสุภาพเรียบร้อย กิริยามารยาทมีความอ่อนน้อม ส่งงานตรงเวลา มีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ทิ้งขยะตามที่จัดเก็บ ช่วยกันรักษาความสะอาด รับผิดชอบเขตรักษาความสะอาดของตนเอง ช่วยเหลืองานโรงเรียนด้วยความเต็มใจ รับประทานอาหารกลางวันหมดถาด ใช้เงินอย่างเห็นคุณค่า รู้จักการอดออม ใช้อุปกรณ์การเรียนอย่างประหยัดและคุ้มค่า ปิดไฟ ปิดพัดลม เมื่อไม่ใช้งานแล้ว จากโครงการดังกล่าว ได้มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี อยู่ในสังคมอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และอย่างยั่งยืนต่อไป
เป็นคนเกิดเป็นคน คนไม่ชั่ว ปากไม่หล่น คนไม่รั่ว ชั่วไม่เอา เมาไม่ดี ทำแต่ความดี นี่แหละคนดี